สวัสดีค่ะ ขอนอบน้อมถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกองค์ อันมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด ท่านแม่ศรีทั้งสามองค์ ท่านแม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ท่านย่า กราบสวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์โลด และคุณครูทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อพรรณีคุ้มภัย รหัสพระอริยะ หกเจ็ดขีดศูนย์เก้าขีดสองเจ็ดค่ะ ระหว่างวันตื่นตอนเช้าก่อนออกจากห้องนอน ดิฉันจะสวดพระรัตนตรัย บทอุทิศบุญ แผ่เมตตาให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร ก่อนไปทำงานระหว่างวันที่ทำงานดิฉันจะจับภาพพระขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำตลอดค่ะ รักษาศีลห้ากรรมบทสิบ ระลึกถึงความตายตลอดเวลาค่ะ จะเปิดฟังเทปขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำตลอด ได้ยกระดับจิตเป็นพระอนาคามีมรรควันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ และได้รับประกาศยกระดับจิตเป็นพระอนาคามีผลวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก่อนนอนดิฉันจะขอขมาพระรัตนตรัย บทอุทิศบุญและแผ่เมตตาให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร นั่งสมาธิก่อนนอนจะเปิดฟังสตรีมสดของท่านด็อกเตอร์อาจารย์โลดตลอดค่ะ ระลึกถึงความตายจะทำอย่างนี้ทุกๆวันค่ะ